ณ เวลาบ่าย 2 ครึ่ง แม่ย่าลาวก็สิทำการนึ่งข้าวแลงแล้วเด้ บ้านเมืองเพิ่นทันได้นึ่งดอกบ่าย 2 แต่เฮือนนี้นึ่งข้าวเร็ว เพราะว่ามันยากลูกยากหลานจ้า เพราะว่าเฮือนนี้เด็กน้อยสองคน เพราะว่ามันก็สิยากเนาะ เด็กน้อยอยู่ ยายลาวก็สินึ่งถ่าเลย นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว ย่าลาวก็สิทำการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินป้อนลูกป้อนหลานแล้วแต่เวียงแต่เว็น แล้วก็สิพาหลานเข้าเบิ่งโทรทัศน์อยู่ในเฮือนนอนประมาณนี้เลยจ้า หลังจากนั้นไอ้นบรถไถก็สิพากันหิวข้าว แต่ก็บ่มีหยังกินดอก ก็สิจ้ำน้ำปลาอย่างที่เห็นเลย ก็คนมันอยู่ง่ายกินง่ายเนาะสู ก็สิประมาณนี้เลย หลังจากนั้นก็สิทำการเดินทางไปเก็บเงินจ้า เก็บเงินอยู่ไสวะติ ก็เก็บเงินที่งานที่เฮาเฮ็ดไว้แต่ปีกายนี่ล่ะ ก็เป็นงานแปลงหมากเขือประมาณนี้เลยจ้า อันนี้ก็มันก็เริ่มสิห่วยแล้ว เขาเจ้าว่าแต่ต้นปีนี่โลแพงเด้ ราคาดีพร้อม ราคาก็อยู่ที่ 6-7 บาทเลยเด้ ตอนนี้ก็หล้าๆ แล้วก็ตกลงมาอยู่ที่ราคา 2 บาท เพราะว่าหมากมันเริ่มน้อยแล้ว หลังจากเก็บเงินแล้ว เฮาก็สิทำการไปไฮ่ไปนา ไปเลาะเบิ่งบักม่วง ไปเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งกล้วยของเฮา แต่ระหว่างทางขี่รถไปเนาะ ค่ะ เฮามันบ่เคยเห็นเนาะ เฮามาอยู่บ้านนี่ก็ประมาณ 7-8 ปีแล้ว แต่อยู่บ้านข้อย สมัยอยู่บ้านข้อย บ้านข้อยเป็นบ้านดินทรายเนาะ มันบ่มีต้นจิกต้นฮังเนาะ ก็เลยบ่เคยเห็นดอกจิกดอกฮังพี่น้องเอ๋ย เพิ่งได้มาเห็นเทื่อแรกแหละ คนที่ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี่ 6-7 ปี บักม่วงน้อยก็ดกบักคักเลยแหมพี่น้อง อันนี้เป็นบักม่วงอกล่อง บักม่วงแก้ว ดอกจิกดอกฮังก็เหลืองแดงเต็มโคกเลยแหม ดกบักคักเลย ดอกอีหยังก็ได้ว่า บ่ว่าบักม่วง บ่ว่าดอกจิกดอกฮัง งามบักคักเลยแหม หลังจากนั้นก็สิทำการมาเบิ่งกล้วยเฮาคือเก่า กล้วยของเฮาก็สุกเครือหนึ่งจ้า มื้อนี้ หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการพากันตัดเมือเฮือนเลยจ้า ก็สิประมาณนี้เลย เฮาก็สิเป็นไทถือปลาหา อ้ายเพิ่นก็สิเป็นไทแบกกกกล้วย กลับมาฮอดบ้านหั้นบ่ พอดีพัสดุเพิ่นก็มาส่งการตลาดอีกแล้วจ้า ลูกชายข้อยก็ซื้อรองเท้าใหม่ให้แบบนี้เลย คู่นี้ก็ 195 บาท ถืกบักคักเลยเด้ ผู้ใดสนใจทางแอปดำก็ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยเด้อจ้า คันทางแอปฟ้าเดี๋ยวถิ่มพิกัดไว้ให้จ้า ใต้คอมเมนต์เลย หลังจากมาแต่ไฮ่แต่นาแล้วก็สิทำการตากเสื้อผ้า แล้วก็สิเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานประมาณนี้เลย เฮือนก็สิสีฮกๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮือนก็ถ่ายสินค้า ถ่ายรีวิวสินค้าแล้ว แล้วก็สิจัดปะไว้อุยุอะยะประมาณนี้เลย ก็สิกวาดออกมาก็สิแปนได้ส่ำนี้ละจ้า ก็เฮามันทาสการตลาดต่อๆ เนาะ อันตัวนี้ก็สิเป็นสินค้าที่เฮา ร้านเพิ่นส่งมาให้เฮารีวิวให้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผ้าห่มที่ทางร้านเพิ่นส่งมาให้รีวิว ราคาผืนผ้าห่มแต่ละผืนนี่ก็ราคาผืนละ 100 กว่าบาทเท่านั้นเด้ ผู้ใดสนใจก็ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ถ้าทางแอปฟ้าเดี๋ยวถิ่มลิงก์ไว้ให้เด้อจ้า ก็หามาถ่ายรีวิวนั่นล่ะจ้า ได้ 10 ได้ 20 ก็พอได้ใช้เนาะจ้า แต่ละมื้อเบิ่งลูกชายข้อยได้เกิบแล้วก็ดีใจบักคักเลยเด้ ส่วนของเก่านาง นางก็สิให้น้องนางคือเก่าจ้า หลังจากตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้ก็สิพากันไปไฮ่ไปนาคือเก่านั่นล่ะจ้า แต่ก่อนสิไปนั่นบ่ เฮาก็สิถ่ายรีวิวสินค้าของเฮาก่อน แล้วเฮาก็สิถ่ายคงถ่ายคลิปของเฮาก็ประมาณนี้เลย รีวิวอีหยังว่าติ ก็ทาสการตลาดต่อๆ เนาะ ก็รีวิวของใช้ภายในบ้านนั่นละ หลังจากนั้นก็สิแต่งเครื่องแต่งของขึ้นรถคือเก่า เบิ่งลูกสาวข้อยพี่น้องเอ๋ย อยากไปไฮ่ไปนานำ เบิ่งพี่น้อง พายกระเป๋านำหลังพ่ออยู่ว่า ซั่นเด้ อยากไปนำพ่อเด้ซั่นพี่น้อง อยากไปนา ไปนาว่าซั่น ก็หลังจากนั้นก็สิทำการยั่วการเหย้าไปประมาณนี้เลย ให้ย่าเหย้าเข้ากลางบ้าน เพื่อสิบ่ให้นางไห้แหมจ้า หลังจากนั้นนางก็ยอมไปซะโดยดี ย่าก็พากันเข้ากลางบ้าน ส่วนเฮาก็สิไปไฮ่ไปนาคือเก่านั่นล่ะ แต่ก่อนสิไปนั้นแม่แน่ก็สิเหลือบไปเห็นผักคะอยู่หน้าบ้านป้าลาว เฮาก็สิทำการลักเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ยอดมกบักคัก ยอดงามบักคัก เฮาก็สิไปกินกับตำบักหุ่งรอบเที่ยงนี่ล่ะ ก็บ่แม่นว่าลัก ก็บ่แม่นว่าขอดอก ก็บ่เคยขอลาวจักเทื่อแหม คันว่าอยากได้ก็เก็บเอาโลด ก็เอาได้ประมาณนี้เลย เฮาก็สิไปกินกับตำบักหุ่ง ไปกินกับซั่วข้าวปุ้นเฮาประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการมาสวนย่าเฒ่าอีกคือเก่า วิถีชีวิตบ้านนอกของเฮามันก็จั่งซี้แหละ มีหยังก็แบ่งกันกิน มาหลายๆ มื้อนั้นเฮาก็บ่ได้สะดุดตาที่หมากบวบแม่นบ่ เพราะว่าตอนนั้นมันยังบ่ใหญ่ มามื้อนี้ โอ้โห สะดุดตาที่หมากบวบก่อนเลยจ้า ดกบักคักเลย ส่วนหลังนั้นเฮาก็สิไปเอา เอาไปหน่วยหนึ่ง เป็นหยังคือเอาหน่วยเดียวว่าติ ก็สิเอาไปให้อีแม่นั่นแหละจ้า เพราะว่าลาวบ่มีตู้เย็น เฮาก็เลยสิเอาหน่วยเดียว เอาไปมื้อละบ่หลายจ้า อันนี้ก็สิเป็นผักหอม ผักแพว ผักชีของลาวคือเก่า ส่วนใหญ่ก็สิเอาหมากแตงประมาณนี้จ้า แต่ก่อนสิไปไฮ่ไปนาแต่ละมื้อนี่ก็ขาดบ่ได้เลยเด้ ก็สิซื้อไอศกรีมปันน้องเดียกินก่อน เพราะว่าน้องเป็นคนมักไอศกรีมแฮง นางสิถามแต่คู่มื้อเลยเด้ว่า แม่ วันนี้จะได้กินไอศกรีมไหม วันนี้จะได้กินน้ำปั่นไหม ถามแบบนี้คู่มื้อคู่เว็นเลยเด้ลูกชายข้อย ไปไฮ่ไปนามื้อนี้ก็สิมาแวะเบิ่งสวนมันก่อน แล้วเฮาก็สิมาปลูกห่านเฟืองจ้า ก็นั่นล่ะ ได้ฤกษ์ได้ยามแล้ว เฮาเตรียมไม้ไว้หลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อฤกษ์มื้อยามปลูกห่านเฟืองจ้า สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้า ฝากกดติดตามนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า